ครับ เล่นน้ำทะเลอยู่ดีๆทำไมอยู่ๆก็กลายเป็นกบครับครู
เล่นน้ำอยู่ดีๆทำไมอยู่ๆก็กลายเป็นกบ อะไรนะ <laughs> เพราะล้ม
ไม่ใช่ครับ
เพราะอะไร
เพราะถูกทะเล
เพราะถูกทะเลสาบครับ
เฮ้ยสาปให้กลายเป็นกบ
ครับครูสาบให้กลายเป็น
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า ยุงลายมา
ต้องทำยังไงครับ
ต้องทำยังไงครับ
ยุงลายมาต้องทำตบ
ตอบครับ
ไม่ครับ ตอบไลน์กลับขึ้นไปครับ
ยุงครับ
<laughs> อ๋อถ้ายุงลายมาก็ตอบลาย <laughs> เออว่ะ
ก็ไลน์
เป็นไงโอปอ <laughs> เปิดคลิปก่อนครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้กลับมาอีกแล้วกับคลิปด่วนป่วนใจ นะครับปล่อยไหลยาวๆไม่ตัดไม่คัดนะครับคลิปด่วนป่วนใจของเราวันนี้มีเรื่องป่วนใจจะเล่าให้ฟังไว้ทุกคนมีอะไรจะทายอีกไหมเอาก่อน
ครับครับ เขาอะไรไม่ให้ปีนครับ
เขาอะไรไม่ให้ปีนเขาห้าม
ไม่ใช่ครับ
เขาไม่ปีนครับ
ก็เขาไม่ให้ปีนไงครับ
ก็เขาไม่
อ้าวเขาไม่ให้ปีนเขาห้ามมีอะไรอีกไหม
มีครับมีครับ
ยังจะมีอีกเหรอ
ลิงอะไรมีหลายเสียงครับครู
ลิงอะไรมีหลายเสียง ลิงคีย์บอร์ด
ลิงโทนครับ
ไม่ใช่ครับ ลิงโทนครับ
เฮ้ย
ตัวละครอะไรในวรรณคดี
ดื้อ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 อ่ะต่อ
ตัวละครอะไรในวรรณคดีมีปืนเยอะครับ
ตัวอะไรในคอดอน
วรรณคดี
ทศกัณฐ์เอ้ยปีปืน10กระบอก โอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
พระโกนหัวกับอะไรครับ
พระโกนหัว มีด
ไม่ใช่ครับกับคิ้วครับ
กับคิ้วครับ คิ้วอ่ะ
เอามุกสุดท้ายแล้วมุกสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
แอบรักกับแอบตดเหมือนกันยังไงครับครู
โอ้โหยากเลยแอบรักกับแอบตดเหมือนกันตรงที่ มันเหม็น
ไม่ใช่ครับ
เหมือนกันที่
บอกใครไม่ได้
เหมือน
บอกใครไม่ได้
บอกใครไม่ได้ครับ
อ้าวมีมุกไหมวันนี้
โอ้
โอ้ยไปกินอะไรมาปากเปื้อนเลย ขนมไม่ถูกปากใช่ไหมลูก ถูกแก้มแทน อ่ะช่วงที่รอยินดี วันนี้มีเรื่องป่วนใจจะเล่าให้ฟังครับทุกคนวันนี้ครูหมูเป็นเวรด้วยนะครับแล้วก็สอนเต็มครับผมสอนเต็มวันเลยมีคาบว่างอยู่คาบหนึ่งกว่าจะคิดได้ก็คาบว่างคาบนั้นเหลือไปครึ่งชั่วโมงไปอยู่ในที่เกิดเหตุดีกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นี่ครับทุกคนตอนนี้เราลื้อกล่องหลังรถแตรวงนะครับ ลื้อกล่องหลังรถแตรวงเพื่อที่จะทำใหม่นะครับและปัญหาก็คือมันมีรอยกาวติดอยู่ตรงนี้นี่มีรอยกาวติดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีสนิมขึ้นนะครับเนื่องจากว่ากล่องมันรั่วแล้วก็น้ำเข้านะครับทุกคนนี่ดูรอยดูรอย พอกล่องมันน้ำขึ้นไอ้น้ำเข้าแล้วก็มีสนิมใช่ไหมแล้วก็มีรอยกาวติดคุณหมูก็เลยว่าจะเอาซื้อทินเนอร์ มาลบรอยพวกนี้ออกนะครับหวังว่ามันจะลบออกซึ่งไม่รู้ลบออกจริงเปล่าจะไปซื้อทินเนอร์แค่ขวดเดียวทุกคน มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะจะไปซื้อทินเนอร์แค่ขวดเดียวก็เลยขี่มอไซค์ไปยันห้างแห่งหนึ่งห้างขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งแถวๆนี้แหละใช้เวลา2นาทีขี่มอไซค์ไปถึงห้างนั้นแหละไปถึงปุ๊บถือตะกร้านะคุณหมูก็ถือตะกร้ากะว่าจะไปซื้อทินเนอร์ขวดเดียวจะเอาทินเนอร์แค่ขวดเดียวคิดไปคิดมาเอ๊ะทำไมไม่ซื้อเหล็กซื้อเหล็กไปทำกล่องด้วยเลยวะก็เลยว่าจะซื้อเหล็กไปทำแวะไปสั่งเหล็กหน่อยเอามอไซค์มาเอาเหล็กกลับไม่ได้ก็เลยแวะไปสั่งเหล็กเฮ้ยสั่งแป๊บเดียวเราเคยสั่งแค่แป๊บเดียวสัก10นาทีก็น่าจะได้แล้วแล้วก็เหลืออีกสัก15นาทีไปเดินหาซื้อทินเนอร์นะแล้วก็คิดตังค์แล้วก็ขี่รถกลับน่าจะหมดเวลาพอดีเพราะว่าชั่วโมงต่อไปมีสอนนะครับตัดสินใจทินเนอร์ยังไม่ได้ซื้อเดินเข้าไปซื้อเหล็กเข้าไปซื้อเหล็กปุ๊บก็ไปดูเลือกเหล็กประมาณสัก5นาทีกว่าจะคุยกับพนักงานขายเสร็จพนักงานขายก็ตอบตกลงให้เขียนใบนู่นใบนี่อ้าวหมดไปแล้ว10นาที เสร็จแล้วปุ๊บหุ้ยมันรอนานอ่ะลูกค้าเขาก็เยอะเนาะเราก็รอเราก็ยืนรอคิวเพื่อที่เซ็นเอกสารเอกสารยังไม่ได้เซ็นเลยทุกคนน่าจะมีหัวหน้างานอะไรสักอย่างเดินมาหนูไปเช็คของดูซิว่ามันมีหรือเปล่าเดี๋ยวลูกค้าสั่งแล้วก็จ่ายตังค์ไปแล้วมันไม่มีของให้เขาจะแย่รออีก10นาที <laughs> หมดไปแล้ว25นาทีนะครับเหลืออีก5นาทีครับทุกคนช่วงที่เขาไปเช็คของเนี่ยคุณหมูก็ลุ้นอุ้ยแค่รอเซ็นเอกสารนี่ก็นานพออยู่แล้วเฮ้ยมันจะไม่ทันสอนเร็วๆหน่อยแต่ว่าเราก็ยิ้มยิ้มยิ้มแย้มให้เขานะครับนะเพราะว่าก็ปกติไปห้างก็ไม่ควรรีบอยู่แล้วนะไปเราก็ยืนยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วเหลืออีก5นาทีปรากฏว่าไอ้คนที่ไปเช็คของกลับมาเว้ยเราก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยมันจะมีของให้เราหรือเปล่าว่าถ้าไม่มีของนี่แย่เลยรอนานขนาดนี้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วปรากฏว่ามีของค่ะพี่โอ้ยสบายใจเลยเราโล่งแล้วนะใกล้ได้เซ็นเอกสารแล้วไปเช็คของกลับมาแล้วกำลังจะคีย์ข้อมูลลงในพนักงานกำลังจะคีย์ข้อมูลเพื่อทำใบสั่งของให้เราปรากฏว่า ระบบล่มครับทุกคน ระบบล่ม ระบบของห้างเนี่ยนะล่มโอ้โหแบบหัวร้อนเลยตอนนั้นอะแต่ว่าก็ด้วยความสปิริตของเรานะครับเราก็ยืนยิ้มยอมรับสภาพไปเลยนี่เหลืออีก5นาทีนะเดี๋ยวไม่ทันสอนก็เลยตัดสินใจว่าจะถามเขาดีไหมว่าคุณได้ลงระบบไปยังผมจะได้ยกเลิกออเดอร์แต่ปรากฏว่าเห็นเขาพูดคุยกันเหมือนว่าลงระบบไปแล้วแต่ว่าเฮ้ยทำไงดีว่าจะคืนลูกค้าดีไหมว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็คุยปรึกษากันเห็นเขาเครียดคุณหมูก็เลยไม่กล้าถามในช่วงนั้น ก็เลยอ่ะรอว่าเขาจะเอายังไงต่อปรากฏว่าช่วงที่ยืนรอเนี่ยครึ่งชั่วโมงของเราหมดไปแล้วที่เราว่างวันนี้หลังจากที่หมดครึ่งชั่วโมงไปทำใจเรียบร้อยกลับไปสอนไม่ทันแน่ก็เลยอ่ะรอต่อว่าเขาจะเอายังไงปรากฏว่าเขารอ restart เครื่องครับทุกคนรอ restart เครื่องอีก15นาที โอ้ยรอ restart ระบบก็ไม่ใช่ restart ระบบก็คือทั้ง restart ระบบแล้วก็ปริ้นเอกสารมาแล้วก็รอคิวเพราะว่าลูกค้าคนอื่นก็รอคิวเหมือนกันนะครับหลังจากระบบล่มมาก็มีคนมาอั้นอะไรไปเพียบแล้วก็คนที่รับกลับเองอ่ะเขาจะได้ก่อนเขาจะสั่งสินค้าให้ก่อนส่วนคนที่สั่งให้มาส่งอย่างคุณน่ะก็ต้องรอเป็นคิวสุดท้ายปรากฏว่ายืนรอเขาหมดกลับมาสอนไม่ทันมากกว่ากลับมาสอนก็คือนัดไอพีไว้นะครับนัดเจ้าพีไว้นะเจ้าพีก็จะมากับเพื่อนๆมายืมอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับไปออกงานดนตรีปริทัศน์ของเขาปรากฏว่ากลับมาถึงเจ้าพีกับเพื่อนก็มารอเต็มห้องแล้วก็เด็กก็มารอเรียนเต็มเลยโอ้ยชีวิต นะทีนี้ก็จำไว้เลยว่าเวลาไปห้างไม่ต้องรีบนะอย่าเอาเวลาที่มีอยู่น้อยนิดไปนะครับถ้าไปห้างเนาะอันนี้คุณหมูไม่ได้โทษพนักงานนะครับเพราะว่าคือระบบมันล่มเราก็ไม่รู้ทำไงแหละนะครับก็ต้องรับสภาพไปสรุปว่าไปซื้อทินเนอร์แต่ทินเนอร์ไม่ได้ครับทุกคนไปรอยืนออเดอร์สั่งนั้นจนหมดเวลาแล้วเราก็เลยรีบกลับมาไม่ได้ทินเนอร์นะครับโอ้ชีวิตไอ้กล่องนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> อ่ะมาดู vlog ของเราบ้างวันนี้น้องเกลเป่าได้ถึงไหนแล้วลูกจากที่เคยเป่าได้วิทเดียวเป่าได้2วิทบ้างยัง
ได้ค่ะ
ได้แล้วโอ้โหเก่งว่ะน้องเกล น้องเป่าได้2วิทแล้วใช่ไหมลูกวิทวิทนะ <laughs> นะช่วงเลิกเรียนมาโมจิก็มาทำการบ้านอย่างนี้เป็นประจำของเขานะครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเขาค่อยไปเล่นของเขานะอันนี้เป็น pattern ของเขาเลยทุกวันทุกวันนะครับอันนี้ไม่ต้องสั่งนะเขาทำเองได้นะครับส่วนพวกที่ต้องสั่งก็พวกนี้ครับพวกหยาบพวกมึนพวกเงี้ยเตตู
เออใช่
สมองเว้ยเบิดควมสีเว่าบักอันนี้อีกคนนึงมีน้องคนนี้น่ารักอยู่คนเดียวน้องเขาจะไปสอนไอ้ทีมแซกทุกวันใช่ไหมลูกหนูเก่งมากหนูเยี่ยม นะครูจะไม่พูดให้กระทบใครไม่ว่าใครทั้งนั้นนะหนูจะชมครูจะชมหนูคนเดียวว่าหนูเชี่ยมมาก อ่ะ ไม่เหมือนกับคนบางคน ครูจะไม่ว่าใครนะลูกนะไม่เหมือนกับคนบางพวก ได้อยู่แต่วงแล้วทำเป็นเก่ง ซ้อมก็ขี้เกียจซ้อมซ้อมให้น้องก็ไม่ซ้อมไม่หนูครูไม่ได้ว่าหนูนะครูว่าคนบางคน น้องเบียร์เนาะ <laughs> เราไม่ได้ว่าพวกเราว่าคนบางคนนะไม่ต้องเสียใจนะลูกอย่าร้องไห้ <laughs> แล้วก็ขนมที่เคยซื้อมาฝากครูก็ซื้อมาตลอดได้ไม่เป็นไรครูกินได้ นะแล้วเซลนะและไอ้อีกคนนึงไปไหนเนี่ย
อ๋อ
ไอ้คนไอ้สามดอเนี่ยไอ้สามดอเนี่ยมันหายไปไหนเนี่ย
รู้ค่ะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอมันกลับบ้านโดยไม่ลาครูเลยเหรอวันนี้
ไม่เห็นค่ะ
โอ้โหเบิร์ดกระโหลกสัก3ทีวันนี้ไอ้สามดอกับไอ้ลัสเซลโดนทำโทษนะทุกคนเมื่อเช้าไม่เก็บเครื่องดนตรีครับให้ลุกนั่งไปเท่าไหร่วะนะ
50
ต้อง50นะครับนะตามกฎหมายแล้วเขาบอกว่าห้ามครูทำโทษนักเรียนลุกนั่งเกิน20ไม่งั้นให้ครูออกจากราชการ ผมไม่ได้สั่งคุณสั่ง <laughs> คุณก็ออกจากการเป็นนักเรียนไปถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมานะถ้าเขาฟ้องร้องคุณต้องออกจากการเป็นนักเรียนนะผมไม่เกี่ยวนะ ผมแค่ให้โจทย์
ตกใจ
ผมแค่ให้โจทย์กับคุณว่าให้คุณทำโทษเขาตามระเบียบของเรา สมหน้าดูมันสำนึกที่ไหนนะ
มาแล้วครู
ครู หนูซื้อชาเขียวมา
เฮ้ยแสดงว่าเย็นนี้พี่แก้มมาก็ไม่ต้องกินกินแล้วน้ำตาลมันเยอะลูกน้ำตาลมันเยอะ พูดเอาพูด
หนูกินของข้าวก็ได้ค่ะ ไม่เอาของหวานก็ได้
ไม่ต้องนะมันเปลืองนะชาเขียวแก้วละ60-70นะแต่ละวันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แล้ววันนี้กินอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ถึงคิว
น้ำองุ่นค่ะ แฟนต้า
แฟนซื้อให้ เอ้าว่าไป
หนูอ่ะวันนั้นหนูซื้อชาเขียวมา20 บาท
20
แล้วหนูก็ซื้อลูกชิ้นมาใช่ไหมคุณ
ครับ
หนูก็เลยเอา ชาเขียวมาวางไว้แล้วหนูก็ไปกินลูกชิ้น แล้วหนูก็เลยจะหยิบชาเขียวมากินหนูดูดไปแล้ว2 คำครู
ดูไป2 คำ
หนูวางไว้หนูไปแกะโน้ตเอง
เดี๋ยวครูขอเดานะมีคนหน้ามึนหน้าด้านมาเอาชาเขียวเราไปกิน
ใช่ค่ะครู
เฮ้ยใครจะไป หน้ามึนขนาดนั้นวะ
หมดเลยค่ะ
ไม่น่าใช่พวกเราอะถ้าเป็นพวกเรานี่พวกเราจะโดนอบรมสั่งสอนมาดีน่าจะเป็นพวกอื่นมากกว่าบอกชื่อมาบอกชื่อย่อก็ได้เขาคือใคร
ดอ ดอ ดอ
ไอคนที่มีดอ3 ตัวนั่นนะมันไม่ใช่พวกเราเลยไอคนแบบเนี้ยไม่ใช่พวกเรา
แล้วหนูหันมาหนูบอกเอ้าดาดาแล้วอ่ะอ๋อเราไม่รู้เราไม่ได้กินเราไม่รู้เรากินลูกชิ้นอยู่
มึนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหคนประเภทนี้ไม่น่าคบนะ
แต่มันบอกว่ามันไม่กินแต่มันถือยาเขียวอยู่ในมือครู มันถืออย่างเงี้ยแล้วมันก็ ได้ชาเขียวอ๋อเราไม่ได้กินเราไม่ได้กินเรา
โอ้ ไล่ออกจากการเป็นเพื่อน โอเคเดี๋ยวครูไปเยี่ยมข้างนอกก่อนนะถ้ามีมุกก็สะกิดครูด้วยนะ วันนี้งานประจำของเราก็ยังอยู่นะครับ นี่เปิดไฟแล้ว ก็จะมีเด็กๆมาซ้อมดนตรีแบบนี้ทุกวันนะครับนะครูหมูก็จะพยายามนำเสนอให้ดูบ่อยๆว่า บางท่านที่ดูประจำท่านก็จะได้เห็นว่าเด็กๆของเรามีพัฒนาการเป็นแบบไหนบ้างกลับแล้วเหรอลูก โอ้พระอภัยมุนี เป่าคุย อันนี้ทีมทรอมโบนนะครับ นะพี่เขาไม่มาสอนให้เราสอนกันเองเลย หนูเป่าเพลงอะไรลูก เพลงสรรเสริญอ๋อโอ้ย เมื่อกี้กำลังไปอย่างโล่งเลยพอครูทักปุ๊บสะดุดเลย อ่ะเป่าต่อเป่าต่อ นี่ส่วน ไหนน้องเราไปไหนหมดอ่ะวันนี้
น้องไม่คุยกับหนูเลยค่ะ
น้องไม่อ้าวทำไมไม่คุยกับพี่เขา
ไม่เห็นหนูมัน
พี่เขาดุไป ยังไง เอ้ยมาซ้อมมาซ้อมโอ้โห แล้วไหนทำเป็ดไอตัวที่หลุดก็ไปเอาตัวที่มันไม่มีเจ้าของมาเป่าสิ เข้าใจป่ะ เอาตัวดีๆมาเป่า
พี่โน้ตเลยพี่โน้ตเขาไม่ให้เปลี่ยนเครื่อง
ใครนะ
พี่โน้ต
พี่โน้ต เฮ้ยเป่าเลยเอ้ยเปลี่ยนเลยมันไม่มีคนเป่า
ไปแล้ว
ระวังระวังอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวพัง
แล้ว
แล้วก็ทรมานใช้ไอ้หลักที่มันไม่มีลิ่มกดยังไง
อุ้ยพี่มันปวดมือ มันปวดอย่างเงี้ยแล้วมือมันเป็นรูแบบ
พี่เลนกันพวกเองเนี่ย ทำไมเขาต้องเป่าใส่รูช่องนั้นด้วยปะหนูช่องอื่นไม่มีเป่าแล้วลูก อ๋อต้องแหวกโต๊ะหินอ่อนแล้วก็เป่าใส่ในนี้เป่าให้มดฟัง อ้าวน้องหัวทิมยังไม่กลับอีกเหรอลูก
ไม่ค่ะ
ฝึกให้น้องใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อโอเคเป็นไงบ้างหายเจ็บยัง หายเจ็บแล้ว
หายมากๆแล้วค่ะ
ดีแล้วส่วนน้องเกลน้องสาวอกบก็ ไม่ได้สักทีวิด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 เอาโชว์สักปื๊ดโชว์สักปื๊ด3 4
เพลงเลยเหรอครับ
เอาแล้วแต่เราคิดว่าเป่าอะไรยาวๆให้คนดูเขาได้ อ้าวไป เอ้ยคลาริเนตตัวนี้เสียงดีนะเสียงดีเหมือนเป่าง่ายมากเลย โอเคพอแล้วท่านที่ดูประจำจะเห็นว่าทำไมเด็กๆวนเวียนเป่าแค่เพลงสรรเสริญกับเพลงชาติอะไรเงี้ยก็เป็นเพลงที่คือแค่นี้ยังไม่ได้เลยนะครับเพราะมันต้องใช้เวลาเด็กประถมเนาะเด็กประถมจะไม่เก่งเหมือนกับ เด็กมัธยมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครูหมูคนเดียวด้วยนะครับครูหมูดูไม่ทั่วครูหมูต้องค่อยๆค่อยๆไปต่อให้ทีละเครื่องนะครับไปกระตุ้นนะไม่ได้ต่อหรอกจริงๆเด็กๆเขาทำหน้าที่ต่อเพลงกันเองนะเรามีหน้าที่ไปกระตุ้นให้เขาได้ขยันซ้อมนะครับแล้วก็ไปทดสอบเขาทีละเครื่องทีละ part อะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ไปช้านะครับนะเด็กในวงเรา 60-70 คน แต่ว่าเรามีคนสอนคนเดียวอย่างเงี้ยไหวเป่าเพลงอะไรได้บ้างแล้ว กาวกีฬารอดไหม อ่ะโชว์กาวกีฬาให้ฟังหน่อย พอได้หนูเป่าได้บ้างไหมลูก โอ้ยหนูเป่าได้อยู่แล้วสบายโชว์สักท่อนสิ เอาท่อนเดียวพอ3 4พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> เอ้ยแต่ทีมยูโฟเนียมเราหายหมดเลยนะช่วงนี้นะ
ใช่ค่ะครูหายไปปั๊บเลย
เหมือนหายสาบสูญไปเลย อ่ะไปดูทีมแซกกันครับ โอ้โหสุดยอดตบมือตบมือตบมือเก่งมากเลยคือ3คนนี้เขาจะซ้อมประจำนะที่มาไปไวเป็นจรวดก็เป็นน้องเจเจ นะจันเจ้าน้องคนนู้นหน้าตาเหมือนหนูมากเลยน้องหนูป่ะ เหมือนเป๊ะเลยลูกโอ้เหมือนแฝดอะห่างกันกี่ปี ห่างกัน1 ปีหน้าตาเหมือนกันบุคลิกลักษณะท่าทางเหมือนกันนะ อันนี้ทบทวนอีกครั้งนะน้องดีมนะครับ แล้วก็ น้องมุก แล้วก็น้องเจเจจันเจ้านะครับเรียกจอจอก็ได้คุณเรียกจอจอดีกว่าอันนี้มาไวมากเลยเป็นมือแซกคนล่าสุดของเรานะครับที่มาแทนก็จะมีมือแซกคนหนึ่งเขาไม่ไหวนะเขาบอกว่าเขาเป่าแซกไม่ไหวมันยากไปเขาก็เลยขอสละสิทธิ์หลังจากที่ซ้อมมานานแล้วก็เลยให้จันเจ้าเข้ามาแทนจันเจ้าก็มาแค่แป๊บเดียวนะครับเป่าเพลงได้แล้วเพลงชาติเพลงมหาฤกษ์เอ้ยเพลงชาติเพลงสรรเสริญเป่าได้บ้างยัง โอ้โหสบาย คือไม่มีอะไรจะสอนแล้วหมดแล้ว <laughs> เหลือกีฬาสีเนาะซ้อมไปแล้วพอคล่องเนี่ยตอนนี้ครูฟังแล้วเสียงโอเคแล้วแหละนะว่าไงครับหนูจะเป่าอะไรครับ ฮะ มาขอตังกินหนมอีกแล้วโอ้ชีวิตอ่ะไปเอาตังกินหนม เฮ้ยอัศจรรย์ไอ้ปาล์มมาซ้อมให้น้องโอ้โห ฝนตกน้ำท่วมระยองแน่วันนี้ไอ้ปาล์มมาซ้อมให้น้องครับทุกคน
ครูคะเมื่อกี้เขายิงหนูด้วยค่ะครู
ฮะ
เขายิงหนู
โอ้โห เดี๋ยว ออกมาแป๊บเดียวมีเรื่องให้ฟ้องเพียบเลยโอ้ยปาล์ม
เอาหมดเลย
ซ้อมไปซ้อมไปนี่ดูพวกขี้เกียจครับปล่อยให้น้องซ้อมกันเอง3 คนข้างนอกได้ไงฮะบอกเลยว่าให้ดูแลน้องไม่ให้ทิ้งน้อง
เขาหนี
เป็นหัวหน้าวงภาษาอะไร ฮะ
เนี่ยล่าสุดเขาหนีไปซ้อมเปตองแล้วค่ะ
เห็นไหมครูบอกว่าอะไรครูบอกว่าอะไร
ไปซ้อมเปตองเหรอไม่ให้ซ้อมตอนเย็น ผมให้ซ้อมได้ตอนเย็นเปตองซ้อมกีฬา
เขาหนีไปซ้อมเปตองตอนคาบชุมนุมเขาก็ไม่ได้มา
โอ้โหแย่แย่แย่
แย่ค่ะแย่
แย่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 
ครูเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรมันเป็นเด็กดีไปสอนน้องแล้วครูดูมันก็มาร่วมกับพวกหนูเหมือนกัน
ถอยหลังไม่ได้ อุ้ยเพราะว่าหนูสอนทุกวันแล้วหนูปวด
อะไรอะไร
ไปดูน้องอย่ามาป้วนเปี้ยนในห้องแอร์เองด้วยไป
เนี่ย
เองด้วยไม่ใช่โอ้ครับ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  อะไร เป็นมีปัญหาเดี๋ยวไปบอกร้านค้านะบอกว่าพ่อขอซื้อร้านค้าเลยอ้าวไป โอ้ไปสวยๆดิลูกไปสวยๆ3 4สิ้นหวังจริง ไป เดี๋ยวคุณหมูจะไปอบรม ไปทำแผนเขาเรียกว่าแผนพัฒนา5 ปีเขาเรียกหัวหน้าฝ่ายไปวันนี้ก็เร่งถ่ายคลิปช่วงเย็นนะครับเพราะว่าไม่มีคลิปลงแล้วก็เลยเบี้ยวเขาสัก5 นาทีนะเดี๋ยวจะไปทำแผนกันนะครับที่ห้องประชุมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับทีมงานอินดี้จูเนียร์นะครับและวันนี้ก็ขอจบคลิป อะไรวะ
วิดาวัคซีน
คลิปอะไรวะ
คลิปด่วน
คลิปด่วนป่วนใจวันนี้ก็ขอจบคลิปด่วนป่วนใจเพียงแค่นี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ตลกทำไมอ่ะ
ไอ้เฟสไปไหน
ไอเฟสเปรี้ยวไอเฟสขึ้นห้องไปกับเพื่อน
โอ้โหแย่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  อยู่ห้องเดียวกันไม่เตือนกันเลย
หยุดหลายวันแล้วก็ไปซ้อม เขาใกล้ศูนย์
นินทาเพื่อนนินทาเพื่อน
มันจะดีเหรอคุณ
<laughs>